ข้อความจากจูดิธ ครูเซล การขยายตัวที่กว้างใหญ่ ในช่วงเวลาแห่งจักรวาลนี้ การขยายตัวที่กว้างใหญ่เกิดขึ้นในทุกระดับ เป็นจักรวาลนี้ขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีกาแล็กซี่ทั้งหมดและระบบดาว และกลุ่มดาวรวม แน่นอนของระบบสุริยะนี้ นี่คือการเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการที่กว้างใหญ่ กระบวนการสร้างสรรค์อีกครั้ง เช่นที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และดังนั้นโลกใหม่ เมื่อเธอมีอยู่แล้ว เป็นวงความถี่ที่สูงขึ้นมาก และได้หลังโลกเก่าในตอนนี้ตลอดไป ฉันอยู่ในขั้นตอนของการเป็นพยานในการขยายตัวอันกว้างใหญ่นี้ และแน่นอนว่ามันเกิดขึ้นภายในตัวฉันขณะนี้ ฉันกำลังได้รับการเตือนทุกวัน ให้ร่วมสร้างโลกใหม่ และแน่นอนเพื่อให้สนามพลังงานของฉันจูนเข้าไปในเธอ สิ่งที่ฉันประสบอยู่ในแต่ละวันตอนนี้ ไม่สามารถแสดงออกมาเป็นคำพูดได้ เนื่องจากฉันจำเป็นต้องปรับแต่งข้อมูลก่อน ที่ฉันจะสามารถแบ่งปันกับคุณได้ เราอยู่ในสถานะของการเป็นความเป็นอยู่ ในอีกในหนึ่งคือ สถานะที่เรากำลังก้าวเข้าสู่ความชำนาญของจักรวาลอย่างเต็มที่ และความจริงของจิตวิญญาณของเรา สิ่งนี้ต้องการความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ของเจตนาจิตวิญญาณ และความชัดเจนที่ชัดเจนอย่างแท้จริง และกับมันเพื่อทำงานทั้งหมดจากใจของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และเพื่อสิ่งที่ดีกว่าของทุกคน สำหรับโลกใหม่และยุคทองใหม่ ทั้งหมดเกี่ยวกับความเป็นหนึ่งเดียว ความสามัคคี ความสามัคคี ความสงบสุข และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ถ้าคุณไม่สามารถหาสิ่งนี้ภายในตัวคุณเอง คุณไม่สามารถทำงานบนโลกใหม่ได้ สำหรับสิ่งที่อยู่ในตัวคุณเอง แสดงออกมาข้างนอก สิ่งที่เราในฐานะจิตวิญญาณที่แท้จริงในตอนนี้ ได้ขึ้นและกำลังขึ้นไปสู่โลกใหม่ กำลังประสบ ไม่เคยเกิดขึ้นกับมนุษย์มาก่อน สำหรับมนุษยชาติ จะมีแนวโน้มที่จะทำลายตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่า และจึงตกลงไปในทะเลแห่งความหลงลืม ในโลกเก่า และสามมิติเก่า ตอนนี้เรากำลังเกิดขึ้น และจึงสามารถเรียกคืนมรดกจักรวาลของเรา และแน่นอนไม่มีที่สิ้นสุดตอนนี้ ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งท้าทายทุกคำอธิบาย และสามารถมีประสบการณ์เท่านั้น เมื่อจิตวิญญาณเริ่มจดจำอย่างแท้จริง และเริ่มใช้ความรู้ที่กว้างใหญ่ จิตวิญญาณได้รับในทุกชีวิต และชีวิตคู่ขนาน และการดำรงอยู่ทั้งหมด สิ่งนี้ได้รับการขยายโดยกลุ่มจิตวิญญาณ หรือโมนาด และดังนั้น ความชำนาญสูงสุดคือ ชีวิตที่ลึกซึ้งที่สุดของความจริงทางจิตวิญญาณด้วย ความรักที่ยิ่งใหญ่และความชำนาญ สถานะสูงสุดของการใช้ชีวิต ในความจริงของจิตวิญญาณ แน่นอน คือการย้ายจากที่จำกัดเข้าสู่อาณาจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุดทั้งหมดเป็นไปได้ สิ่งนี้กว้างใหญ่จนจิตใจไม่สามารถยืดเข้าไปในความกว้างใหญ่นั้นได้ แต่จิตวิญญาณสามารถสำหรับจิตวิญญาณนั้นไม่มีที่สิ้นสุด และเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งที่มาของพระเจ้า ฉันกำลังโอบกอดความกว้างใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด พื้นที่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด และความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งตอนนี้กำลังเปิดเผยด้วยความขอบคุณ และความรักอันยิ่งใหญ่ แท้จริงแล้ว พลังแห่งความรักอันไม่มีที่สิ้นสุด ดังที่แสดงออกมา ผ่านการสร้างอันไม่มีที่สิ้นสุดทั้งหมด โดยจูดิธ ครูเซล แปลโดยดาวจุไร อ่านโดย One freedom life ขอบคุณค่ะ